โอเคนะครับตอนที่คำเอ่อไม่ตอนที่ทำตามคำขอไว้นะครับจากคลิปเมื่อเอ่อเจ็ดวันที่แล้วนะครับ เอ่อซึ่ง เขาบอกว่าให้เล่นเกมหนึ่งตัวครับจากนี้เราประเด็นคือนางได้อะไรเยอะๆที่สุดนะครับ เอ่อไม่มีใครมาคอมเมนต์ แล้ว อีกคนหนึ่งก็ไปเล่นเกมไง เอาละครับก็วันนี้จะมาเล่นกาชาลานนะครับซึ่งเป็นเกมแต่งตัว ใช่เกมแต่งตัว นะครับเกมแต่งตัว นะครับผมก็แต่ง อันนี้ตัวผมนี่ก็โอเคนะครับตัวตัวผมจะมาทำ บัมนี่ เออบัมนี่ครับเออใช่บัมนี่จากเรื่อง The Amazing Digital Circus นางต้องตัวเล็กหน่อยใช่ไหม เออต้องตัวเล็กตัวเล็กนี่ นางมีผม ผมอะไรวะเดี๋ยว เออ ผมแบบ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  อย่างนี้ไหม น่าใช่นะ เอ๊ะ ไม่ ผมว่าผม เปลี่ยนดีกว่าเป็นผม โอ้ งั้นก็นอนกิ้งดีกว่า นี่ต้องผมอย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเอ่อ สีน้ำตาลใช่ไหม สีน้ำตาลใช่ไหม น่าจะใช่นะครับสีน้ำตาล อ่าอย่างนี้แหละแล้วก็ นางหัวล้าน ไม่นะต้องผม อย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ เอ่อยังไงนะ เอ่อนางไม่ใส่หูฟัง แล้วก็ใส่หมวกหมวกตัวตลก หมวกตัวตลกหมวกตัวตลก นี่ไง อืมเดี๋ยวนะขอเอารูปมาเทียบก่อนโอเคนะครับผมก็เอารูปมาแล้ว อืม ดูเหมือนว่า แดงแดงแดง เดี๋ยวรีบเสียงมันเข้ากล้อง เอ้ยเสียงเข้าไม่ ต้องขออภัยสำหรับน้องผมด้วยนะครับน้องผมบ้าอย่างนี้แหละใช่ใช่ อืม นางนาง นางกัน นี่นะครับแล้วก็น่าจะ อืม ตานางเนี่ย อืม
ฝากฝาก
ผมเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปส่วนหน้าครับ ส่วนหน้า ส่วนหน้า ส่วนหน้า
เด็กๆพ่อกลับก่อนนะ
เราต้องตาโตหน่อยตาโต ตาโตนะ ตาโต ตาโต ตาโต
ค่ะ มาจ้ะเด็กๆเดี๋ยวครูพาไปเก็บ
นี่นี่ตาโตโต ตาโตโต โตโตเลยอ่ะโตโต นี่ตานายจะเป็นแบบนี้แล้วก็
เยอะแยะเลยทำความรู้จักกับเพื่อนๆด้วยนะ
อืม เอิ่ม เอิ่มอย่างนี้มั้ง เออประมาณนี้ นะ นางก็จะทำหน้าแบบ อย่างนี้เออ จีเนส นะครับไม่มีน้ำไม่มีนี่ ต่อไปเป็นเสื้อนะครับเสื้อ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 เออ ใส่เสื้อแบบไหนดี เสื้อแบบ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  แบบไหนดีอะ แบบที่มันมีกระดุมไหม เออ ไม่มีไหนที่ใกล้เคียงแหละ
ส่วนอันนี้ของเธอนะมีนา
เนี่ย เลือกโคตรยากเลย
วาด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 
ตัวนี้ละกันแล้วก็ เปลี่ยนเป็นสีแดง
เรา ลูกๆไปแล้วเนี่ยฉันทำงานบ้านดีกว่า
อืม มานี่ก็ มันก็อย่างนี้อ่า genius นี้นะแล้วก็ เกมขาสั้น เป็นตุ่มตัวมา หนู
โอ้ยเจ็บโอ้ย
เอ่อกางเกงเลือกยากมากแม่
อ๋อ ฉันกำลังดูสวน
นี่แล้วกันแล้วก็รองเท้ารองเท้ารองเท้า
ว่าตอนบ่าย
เออรองเท้า
จะพาลูกๆไปเล่นน้ำ
นี้
คุณว่าดีไหม
ไม่ดีเลย
ผมว่าก็ดีนะ ช่วงนี้อากาศร้อนๆเด็กๆน่าจะอยากไป
อ่าเป็นยังไงบ้างทุกคน
โอเคงั้น
ผมนี่
กระเป๋าแล้วก็
กันก็ได้ผมนี่แล้วต่อไปก็
เอาชุดอะไรไปดีนะ
ไอ้ แจ็คนะครับแจ็คแจ็คแจ็คใช่ใช่ใช่
แล้วกัน ส่วนชุดนี้เล่นน้ำเสร็จก็เปลี่ยน
นะครับแจ็ค เป็นคาร์บอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย
โอเค
นะครับ
มาแล้วจ้า โอ้โห
แจ็คเนี่ยเขาไม่มีผม
เลยเนาะ
เออ
เดียวเองไม่ได้ไป
เออมาผมออกแล้ว
โอ้โหคุณ ไปทั้งทีเราก็ต้องเตรียมให้พร้อมสิ
ไปยาน
วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะรอเวลาลูกเลิกแล้วค่อย
อืม โอ้ my god โอ้มันกดอัตโนมัติ
ได้เลยค่ะคุณวางไว้ตรงนี้แล้วกัน
ได้เลยค่ะอ๋อ
จ้าายต่อไหม ได้ได้ได้ อ้าวเด็กๆตอนนี้เที่ยงแล้วนะจ๊ะเด็กๆต้องไปหากินข้าวกันได้แล้ว
แจ็คเนี่ยเขาจะมี มี
ปาเดี๋ยวครูจะไปกินข้าวกันนะโหครูมีอะไรจังเลยหนูกำลังเล่นของหลานชาย
หูเป็นกระต่ายซึ่งผมไม่มีหูกระต่ายในเกมนี้ จะเป็นหูแมวแล้วกัน เออโอ๊ยนี่ไงหูกระต่าย
เอาหน่ามีนาจะกินข้าวก่อนค่อยมาเล่นก็ได้
มีมีหูกระต่าย
งั้นก็ได้ ไปกันจ้า
มีมีหูกระต่ายแบบ
นักเรียนทุกคนจ๋า
ไม่มีขอดูขอดูหมวกก่อนแล้วกัน
อาหารอยู่ตรงนี้นะหนูหนูอยากกินอะไรหยิบได้เลยจ้า
เผื่อมีหูกระต่ายไง
แล้วถ้านักเรียนกินเสร็จอย่าลืมเอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยนะได้เลยครับคุณครู
นะครับ อื ม อุ้ย เฮ้ยได้ เจอแล้วเจอแล้วหูกระต่าย
ได้ค่ะได้ค่ะ
หูกระต่าย
เจอกินผักด้วยเหรอเนี่ย
หูกระต่ายเจอแล้ว
ใช่แล้วแหละแม่ฉันบอกให้กินผักน่ะ
เออ ต่อไปครับแจ็คเขาต้องตัวม่วง
งั้นฉันกินของฉันแล้วดีกว่า มีขนมด้วยแหละทุกคน
อันนี้ใกล้เคียงมากที่สุด นะครับ
ใช่ของฉันก็มี
อืม
แต่ว่า
มา
แม่บอกให้กินของคาวก่อน
เปลี่ยนกันสักหน่อย
ยำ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 แล้วก็ตามด้วยน้ำผล
อืมต่อไป ลูกตานะครับลูกตาลูกตา ลูกตาเขาต้องแบบ
อื
กวนๆ
มสดชื่นนี่จ้ะนักเรียนทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนของหนูๆนะ เลือกที่นอนกันได้เลย
ไม่อย่างนี้เลย เลยเราเล่น
ว้าว มี
เออลูกตาแจ็คเหรอ
ที่นอนนี้ มันน่ารักค่ะทุกคน
เออ
เอองั้นฉันขอสีเหลืองนะ
เอางี้ก็ได้
ฉันชอบสีเหลือง
มามาครับสุดหล่อ
ส่วนผมเอาสีแดงครับ แล้วเธอล่ะมีนาจะเอาสีอะไร
เออ
ฉันเอาสีฟ้าเหมือนเธอเจ้านี้
อุ๊ เออเดี๋ยวแป๊บนึง คิดในกรรมกร
นอนนอนนอน
นี่โคตรตึงอ่ะเออโอเคโอเคโอเคต่อต่อ
เดี๋ยวครูจะปิดหน้าต่างให้นะ มันจะได้มืดๆหลับฝันดีนะคะเด็กๆ
เออ เออ
เดี๋ยวครูจะมาปลุก
จะเอาหาที่มันใหญ่ๆยาวๆ
อ๋อปลุกเด็กๆเชี่ยแล้ว
โอเคนะครับนี่ แจ็คต้องมามีนี่
นักเรียนทุกคนตื่นได้แล้วจ้า
โอเค
ได้เวลาแล้วนะ
แจ็คหัวรักของพ่อ ต่อไป
อ๋อ อ๋อสว่างจังเลยแสบตา
ต่อไปเป็นเสื้อ เสื้อเสื้อเออ
มีนาตื่นได้แล้ว
เออ
ตื่นแล้วค่ะ โอ้
แจ็คใส่เสื้อนี้ได้ไหม
ตื่นแล้วใช่ไหมนักเรียน เดี๋ยวต้องไปล้างหน้านะจ๊ะ
แจ็คคงจะใส่แจ็คเก็ตละกัน ขอไปแล้ว
ล้างหน้าล้างหน้า โอ้
แจ็คไม่ใส่นี่แจ็คไม่ใส่นี่แจ็คไม่ใส่นี่
สดชื่นมาก ล้างหน้า
และแจ็คก็ ใส่นะใส่ใส่ใส่
โอ้
โอ้ย
ระหว่างนี้รอผู้ปกครองมารับ
ลูกกูเกิลหาย
นักเรียนอยากเล่นของเล่นอะไรก็ไปเล่นได้เลยนะจ๊ะ
โอเค
อย่าทะเลาะกันล่ะ
เออ
เดี๋ยวระหว่าง
เออ
ก่อน ได้เลยค่ะได้เลยได้เลย
ผมเกลียดนางโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผมไม่ได้พูดอะไรทั้งสิ้น เออ
อ้าวสวัสดีค่ะมารับมีนากับลิลลี่ใช่ไหมคะ
มัน
ใช่แล้วค่ะคุณครู
นี่แหละ
พอดีลิลลี่มารับค่ะเดี๋ยวจะพาน้องๆไปเล่นน้ำกัน ได้เลยค่ะเดี๋ยวคุณครูไปตามให้นะคะ
อืม สีเหลือง อืม
มีนาลิลลี่คุณพ่อคุณแม่มารับแล้วจ้า
อืมจักไม่ใส่อาคุณ
โอ้
ถุงมือเออลืมผมลืมดูถุงมือ
กลับบ้านแล้วบ๊ายบายนะทุกคน ไปเลยเดี๋ยวครูพาไปนะ
เฮ้ยลืมกระเป๋าไอ้เด็กเก้
ไปแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่
ดูดิมีปากแบบแจ็คว่าโอ้มีลิงด้วย
อย่าลืมกระเป๋านะจ๊ะเด็กๆ
แต่มันเปลี่ยนสีไม่ได้งั้นก็แค่นี้ก่อนก็ได้
สวัสดีครูลิลลี่นะมีนาลิลลี่
นี่ก็คือตัวละครที่ผมแต่งในคลิปวันนี้ก็
สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
พาเราสองคนมาที่ไหนคะเนี่ย
นะครับผมถ้าไม่ไหนทุกแก้วคนไหนผมก็จะเล่นนะครับ
นั่นน่ะสิคะมีนางง
นะ นะจ๊ะ ไปก่อนนะครับผม
อ๋อ